อัดใหม่เลย อีกรอบเดียวนะแบบว่า อาบน้ำอาบน้ำมาแล้วก็บอกว่า <laughs> อาบน้ำมาแล้วบอกว่านั่งขัดขาขัดขาขัดขาแล้วบอกว่า เนี่ยไม่มีทางที่ใครจะสวยได้เท่าฉันเพราะว่าฉันขัดขามานานมากเหมือนพี่ฉันขาจะแบบเรียวระหงสวยอะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่า แล้วบอกว่าไม่มีใครทำได้ไงเราต้องทำให้ได้เพราะว่าที่พอดีว่าเก็บตังค์ใช่ปะก็เก็บได้มาแปดร้อยเก้าร้อยแล้วก็คือว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนไงจะได้เอาตังค์ตรงนี้ไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องให้น้องกี้ใส่นี่แหละก็คือจะแพ็คแพ็คของให้น้อง อยากมีน้องใช่ปะ เราเห็นลุงเหมือนพ่อไงเออเราจะเล่าให้ฟังเขาบอกว่า พูดเรื่องเงินบอกว่าดูเสื้อผ้ากระแต้วอยู่ร้านคนอ้วนบอกว่าก็นั่งดูดูไปแล้วก็บอกว่าคนอ้วนจริงๆมันมันจะมีคนหนึ่งที่น้ำหนักร้อยสามสิบโลซึ่งมันก็ไม่ต่างกับเราเมื่อวานเราชั่งก็ร้อยยี่สิบเก้า ก็เหมือนกับว่าเหมือนนี่คือในที่นี้คือทำไมต้องพูดด้วยวะรู้สึกแบบว่าไม่อยากจะคุยกับพวกมัน <coughs> ประมาณว่าพ่อแม่อยากให้ลูกสบายทุกคนผู้ชายเขาบอกว่า เอ่อผู้ใหญ่เขาบอกว่าพ่อแม่อยากให้ลูกสบายไม่รู้ว่าอนาคตลูกจะเป็นยังไงแต่ก็ปูรากฐานให้ลูกไว้แล้วว่าลูกจะต้องค้าขายลูกจะได้ไม่อดอยาก นี่ก็บอกว่าแต่กลายเป็นว่าพอเราพอเราทำอะไรถึงที่สุดของเราแบบทำอะไรต่อเนื่องอะทำอะไรต่อเนื่องระยะเวลายาวนานนานยาวนานขึ้นแบบทำอะไรให้มันขึ้นขึ้นไปอะ คิดอะไรที่มันแบบว่าเหมือนผู้ใหญ่มากขึ้นเราก็จะรู้ว่าอะไรที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ที่ไอ้แบบที่พ่อแม่เราทำเราทำไม่ได้เช่นเก็บหอมรอมริบคิดดีอยู่ตลอดหรือว่าไม่จำเป็นต้องอายคนอื่นแล้วต้องทำอย่างนั้นทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็มีลูกไม่ได้ มีลูกไม่ได้ก็คือต้องลดความอ้วนนั่นแหละฉันก็เลยคิดว่าเออแล้วฉันก็ยังต้องลดความอ้วนต้องผ่าตัดต้องอะไรมันยังเหมือนแบบว่ามันมีบั้นปลายชีวิตว่าเก็บตังค์ไปแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ แล้วแบบว่าเราเป็นคนแหมบุพการีในหลวงท่านก็ดูลูกดูพ่อดูแม่ แต่จริงๆแล้วฉันว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยนะ ลำบากกว่าผู้ใหญ่อีกนะเหมือนแบบมันต้องคิดเยอะมากกว่ากลายเป็นว่าไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะกูสมควรที่จะเกิดมาแล้วนอนแบมือขอตังค์ป่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะ หมายถึงว่าฉันขัดแล้วจะบอกว่าขาฉันสวยจะตายห่าไปอ๋อแล้วก็บอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเกิดจากความอย่างเช่นน้องอุ้มบอกว่า หน้ารูปอ่าหน้าตาของน้องอุ้มเนี่ยเขาจะสวยมนุษย์มนาเทวดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็อยากอยู่จุฬาเทวดาบอกว่า บอกว่าจะแบบว่า รูปร่างหน้าตาเนี่ยบ่งบอกถึงความพยายามได้ด้วยอาบน้ำสระผมอะไรอย่างเงี้ย ยากมากนี่ฉันยังนั่งคิดเลยนะเอ้ยนี่แกคิดว่าฉันไม่สวยเหรอนี่ฉันน่ะ perfect มากนะ <laughs> จะพูดเรื่องนี้ ก็ดูดีขาฉันก็ขัดอ่ะ นี่ตรงไหนตรงไหนที่ฉันมีกลิ่นอยากจะถาม <laughs>